สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับ ในส่วนของ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ รุกฆาตตลาดหุ้นวันที่ 5 มีนานะครับ 2558 สำหรับกลยุทธ์วันนี้นะครับ เราก็มองว่าน่าจะจับตารอดูก่อนนะครับ หลังจาก ที่หลุดแนวรับ 1,580 จุดลงมานะครับ ตลาดหุ้นสหรัฐ 2 วันทำการปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะครับ ขณะที่ตัวเลขการจ้างงานเอกชนต่ำกว่าคาดนะครับ อยู่ที่ 212,000 ราย คงจะต้องดูการประชุม ECB วันนี้นะครับ ถึงรายละเอียดมาตรการ QE เพิ่มเติมนะครับ ขณะที่ครั้งก่อนนั้นมีการประกาศใช้ถึง 60,000 ล้านยูโรต่อเดือน ซึ่งจะเริ่มในเดือนนี้ ในช่วง 3 วันที่ผ่านมานะครับ มีแรงขายจากบัญชีบล.บริษัทหลักทรัพย์ออกมาเป็นจำนวนมากกว่า 3.5 พันล้านบาท หากมองตั้งแต่ต้นปีพบว่ายังเหลือซื้อสุทธิอีก 4.2 พันล้านบาท ซึ่งยังเป็นความเสี่ยงในการโดนแรงขายต่อเนื่องได้นะครับ รวมทั้งถึงธุรกรรม block trade นะครับ ในสัญญา Single Stock Future นะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงในการปิดสัญญา ในสถานะที่ตลาดปรับลงแรงอีกด้วย มองตลาดวันนี้มีโอกาสปรับตัวลงต่อนะครับ ให้จับตาแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติ ซื้อกลับของนักลงทุนต่างชาติในวันอังคารที่ผ่านมามากกว่า 1.8 พันล้านนะครับ รวมถึงรายละเอียดการประชุม ECB นะครับ มองกรอบวันนี้ 1,550 จุดถึง 1,575 จุด ระยะสั้นนั้นให้จับตาดูรอดูก่อนนะครับ หลังจากตลาดหลุดแนวรับสำคัญที่ 1,580 จุด หุ้นที่ถือต่อในพอร์ตนะครับ ก็มี KTB นะครับ เป้าหมายระยะสั้นอยู่ที่ 24.40 บาท ศุภาลัยเป้าระยะสั้น 25 บาท เดมโก้ 14.80 บาท หุ้นเด่นมีประเด็นวันนี้เราเพิ่มทั้งหมด 3 ตัวนะครับ 2 ตัวแรกนี่คือเดมโก้นะครับ ก็แนะนำ ซื้อนะครับ โดยที่ผู้บริหารมั่นใจว่าปี 58 กำไรจะ new high จาก backlog อยู่ในมือ 6,300 ล้าน และคาดว่างานจะเพิ่มจากงานที่เข้าประมูลไว้ประมาณ 3,000 ล้าน ทั้งนี้ไม่รวม upside จากงานรับ เหมาโซลาร์ฟาร์มนะครับ ส่วนค้างพิจารณาอยู่นะครับ งานและงานดำเนินการสาธารณูปโภคในประเทศลาว ซึ่งจะเซ็นในเดือนมีนา เข้าซื้อ 13.70 บาท ทำกำไร 14.80 บาท ตัดขาดทุน 13.30 บาท ตัว KTB นะครับ ก็น่าจะเป็นธนาคารที่ได้รับประโยชน์จากการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐ มีปันผลโดดเด่นโดยจ่ายประกาศจ่ายปันผล 90 สตางค์นะครับ คิดเป็นอัตราจ่ายปันผลประมาณ 9% จุดเข้าซื้อ 22.80 จุดทำกำไร 23.50 จุดตัดขาดทุนอยู่ที่ 22 บาทสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับก็แนะนำ short นะครับ แนะนำไทคอนนะครับเพราะว่ารายงานผลประกอบการต่ำกว่าคาดไปถึง 41% แนวโน้มผลประกอบการปีนี้ยังไม่ฟื้นตัวชัดเจนจากบรรยากาศการลงทุนเอกชนที่ไม่สดใสแนะนำขาย short นะครับ จุด short อยู่ที่ 17.20 บาททำกำไร 16.50 ตัดขาดทุน 17.80 บาทสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนกลยุทธ์นะครับขอบคุณครับ